น้องเล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
เล่นเกมอะไรอยู่อะ
Free Fire ครับ
ทำไมชอบ Free Fire อ่ะ
ตอนเด็กเพื่อนชวนเล่นแล้วก็เล่นมาปัจจุบันครับ
ตอนนี้โตละ
ใช่
เล่น Free Fire มากี่ปีละ
2-3 ปีได้ครับ
Free Fire เวลอะไรละ
28ครับ
โอเค28งั้นพี่มีถาม3ข้อจะให้น้องถ้าน้องตอบถูกพี่มีให้เลือกระหว่างของในเกมที่ส่งอะไรก็ได้กับรางวัลปริศนาแต่เราติดตามพี่อยู่พี่ลดให้เหลือ2ข้อ
ครับ ติดตามครับ
ตามแล้วโอเคงั้นพี่ลดเหลือ2ข้อนะเดี๋ยวมาถามข้อหนึ่งนะน้องจงบอกสตรีมเมอร์ Free Fire หรือใครก็ได้ที่เคยทำช่อง Free Fire ที่น้องชื่นชอบมา3คน
คนที่หนึ่งเป็นพี่ปิมคุงครับพี่แป้งซีบิงอะไรครับเขาเคยเล่น
2 โอเค พี่แป้งซีบิงนี่เล่นหลายเกม Roblox ด้วย3
พี่ ZEECAT ครับ
โอเค thank you ข้อ1ผ่านต่อมาข้อ2น้องจงบอกเหตุผลที่น้องเล่น Free Fire มา2เหตุผล
เกมมันสนุกครับเพราะเพื่อนผมชวนเล่นไง
ก็คือแบบเล่นกับเพื่อนในเกมเพื่อนเพื่อนเล่น
ใช่ใช่เล่นกับเพื่อนในเกม
Free Fire เหมือนกัน
ใช่ครับ
2
ตัวละครนี่แหละครับมีให้เลือกหลายอย่างผสมกันได้อะไรเงี้ยใช่ใช่
ตัวละครแต่ละตัวความสามารถต่างกันโอเคเล่นตามที่เราชอบโอเคแค่นี้แหละตอนนี้เราเลือกรางวัลได้1อย่างของในเกมที่ส่งได้อีกอย่างหนึ่งจะเป็นของปริศนาพี่ไม่บอกคืออะไร
ต่างกัน เอาเป็นของปริศนาครับ
โอเคของปริศนามันก็คือกล่องจุ่ม Free Fire มันเป็นของ rare นะเหลือ5กล่องจะได้ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
อ่ะ1กล่องเลือกเลยโอเคกล่องนี้แกะเลยแกะเลย3 2 1
อือหือ
เป็ด คู่หูนะครับทุกคนหลายคนอยากได้นะมายินดีด้วยครับ ของในเกมก็ไม่ได้นะได้นี้ไปนะของ rare นะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ